สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่เจ็ดนะคะเพื่อนๆ อี พี ที่เจ็ดเนี่ยก็ยังอยู่ที่ศูนย์มะเร็งชลบุรีนะคะ หลังจากที่ฉีดยาสแกนกระดูกเข้าอุโมงค์สแกนกระดูกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็แพทย์พยาบาลก็นัดให้เรามาอีกหลังจากนั้นประมาณน่าจะสิบ สิบสอง สิบสามวันนะคะ มาที่ที่โรงพยาบาลชลบุรี เอ้ย ศูนย์มะเร็ง ศูนย์มะเร็งก็แจ้งเราตั้งแต่ อี พี ตั้งแต่เรามาทำ อี พี แรกใช่ไหม อันนี้ก็ อี พี นี้เนี่ยต้องมาพบคุณหมอ คุณหมอ มาพบคุณหมอประจำ เขาเรียกอะไรประจำตัวเรา คุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้เรา ตอนนี้คุณหมอก็จะมาตรวจวัด เพราะว่าจากที่เราไป เราต้องไป เอ่อ ทำการสแกนปอด แล้วก็สแกนกระดูก ลืมเล่าไปนิดนึงค่ะว่า ในการที่เรามาทำประวัติเนี่ย มีเพื่อน เพื่อนคนนึงนะคะ ที่เขาอยู่บาร์พัทยานะคะ แล้วเขามีสามีเป็นฝรั่ง เขาก็รักษามาพร้อมยายพรนี่แหละค่ะ แล้วก็ถูกส่งตัวมาไล่ๆกัน อันนั้นเขาพอรับเคมีมาแล้ว พอมาถึงศูนย์มะเร็งเนี่ย เราต้องสแกนปอดใช่ไหมคะ พอ พอสแกนปอดอะไรเสร็จแล้วเรามาฟังผลเนี่ย เรามาเจอหมอประจำตัวเรา คราวนี้คุณหมอมาดูใบ ใบ ใบเอ็กซเรย์ปอด ก็ส่งตัวเพื่อนคนนั้นนะกลับไปที่โรงพยาบาลชลบุรีนะคะ เพื่อที่จะให้ไปพบหมอที่ ที่ ที่ทำการรักษาว่าเขาต้องกลับไปทำการรักษา เอ่อ เคมีใหม่ เพราะว่าปอดเขาอะมันใน ใน ในรูปแผ่นเอ็กซเรย์นะ ปอดเขานะมันขึ้นฝ้าเป็นจุดๆๆๆ นั่นคือมะเร็งมันลามไปที่ปอดแล้ว แล้วก็เขาก็ส่งให้กลับไปที่โรงพยาบาลชลบุรี เพื่อที่จะให้หมอที่เขาเพื่อนรักษามาก่อนเนี่ย ว่าจะทำยังไง แต่ที่แน่ๆคือต้องกลับไปรับเคมีอะค่ะ เพราะว่ามัน มันมาอยู่ที่ปอดอะมันขึ้นมาเป็นฝ้าที่ปอดแล้วใน ใน ในแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์อะ ก็คือจะฉายรังสีไม่ได้ เพื่อนก็ต้องกลับไปที่จุดเดิมอีก คือจุดที่รับเคมี ตรงนั้นก็คืออันนี้เล่าให้ฟังเพราะว่าเพื่อนกลับไปแต่เราไม่ได้กลับไปก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่ได้เจอกันอีก คราวนี้มาถึงของยายพร ก็ตรวจทุกอย่างก็โอเคหมด พอโอเคหมด คุณหมอก็นัด นัดอีก ประมาณสิบวัน ให้เรามาโรงพยาบาลอีกเพื่อที่จะมาพบ เอ่อ คราวนี้พบหน่วยงานที่เขาตีเส้นนะคะ เป็นการตีเส้น อย่าง อย่างของยายพรเนี่ย เป็นที่เต้านมใช่ไหมคะ ข้างขวา ก็จะตีเส้นตั้งแต่จากคอลงมาเนี่ย ตีเส้นในที่นี้หมายความว่าเขาก็จะสแกนวัดจากเครื่องมือของแพทย์นี่แหละค่ะ แล้วก็ลากปากกาคล้ายๆหมึกเมจิสีน้ำเงินที่เราไว้เขียนฟิวเจอร์บอร์ดเรานี่แหละ แล้วก็ยายพรต้องรับการฉายแสงทั้งหมด สิบหก แสงนะคะ ก็ให้เลือกเอาว่าจะเอาเช้าหรือบ่าย ยายพรก็เลือกเอาบ่าย ใน สิบหก แสงเนี่ยก็จะมีการรัก เอ่อ ฉายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ที่ศูนย์มะเร็งจะหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ ผู้ป่วยทุกคนที่นอนค้างที่โรงพยาบาล พอถึงเสาร์อาทิตย์ก็ต้องกลับบ้านนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าใครมาจากต่างจังหวัดก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงอะค่ะ เพราะว่าคิดดูว่ามานอนโรงพยาบาลจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะ เสาร์อาทิตย์ก็ต้องกลับบ้าน แต่ก็ยังดีที่แถวแถวละแวกโรงพยาบาลนั้นมีบ้านให้เช่านะคะ บางคนบ้านไกลๆก็ไม่ต้องกลับ อย่างยายพร ยายพรก็ไปอาศัยหมกหัวนอนที่คอนโดน้องชายก็เลยรอดไปไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย อันนี้มาถึงตีเส้นนะคะ พอตีเส้นแล้วเนี่ย เส้นนี้จะลบไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้การฉายแสงคลาดเคลื่อน แต่เส้นของยายพรลบประจำ มาโดนหมอดุประจำ เพราะว่ายายพรจะฉายแสงจันทร์ถึงศุกร์ พอเสาร์ พอถึงวันศุกร์ วันศุกร์พอยายพรฉายแสงเสร็จยายพรก็จะนั่งรถตู้กลับบ้าน ยายพรก็จะไปขายของเสาร์อาทิตย์ เก็บ ต้นทุนมาไว้กินช่วงจันทร์ถึงศุกร์ ในช่วงระหว่างเรารังสี เพราะว่าน้องชายเขาไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วค่ะ เขาไปวิ่งรถ เราก็ต้องดูแลตัวเอง พยายามอย่าเป็นภาระคนอื่น ก็ทำตัวปกติค่ะ ยายพรก็ขายของสองวัน เสาร์กับอาทิตย์ แล้วก็เก็บเงินตรงนั้นนั่งรถตู้กลับไปรังสีก็คุณหมอก็จะดูเอา เพราะว่าถ้าเส้นมันลบเนี่ย มันก็จะทำให้การรักษาคลาดเคลื่อน และมันอาจจะทำให้เราอ่ะไม่หาย พอไม่หายหรือไม่ดีขึ้น เราก็จะต้องเพิ่มแสงนะคะ มันก็จะยืดเยื้อขึ้นไปอีก แล้วในการฉายแสงเนี่ย บางคนนะคะ ที่ถูกฉายแสงมามันจะไหม้ เมื่อไหม้แล้วบางคนก็จะมีแผลผุพอง ซึ่งมันถ้าโดนน้ำ เหมือน เหมือนเราโดนน้ำมันกระเด็นใส่ แล้วมันพองอะเพื่อนๆ แล้วก็ห้ามทาครีม ทาแป้ง ห้ามทุกอย่างค่ะ คือร่างกายจะไม่มี เอ่อ สิ่งประทินผิว หรือว่าแป้งฝุ่นอะไรก็ไม่มี คือไม่มีใดๆเลย คืออาบน้ำล้างสบู่แล้วก็เลยตามเลยแค่นั้นค่ะ ไม่มีการทาครีม ทาแป้ง โลออน ทาใต้จักแร้ไม่มีนะคะ เราก็จะต้องดูแลตรงนั้น แล้วของยายพรนี่พีคตรงไหน พีคตรงที่ว่ารักษาเนี่ยมันมา มาติดสงกรานต์ ฟาร์มงกค่ะ อยากขายของ ฉันก็กลับบ้าน เพราะว่าสงกรานต์ศูนย์หยุด ใส่เสื้อกันฝนค่ะ ไปขายของที่วัด กลัวโดนน้ำ เพราะถ้าโดนน้ำปุ๊บเนี่ย มันจะหลุดนะคะเส้น แต่เผอิญไม่ได้โดนน้ำกับเขาหรอกค่ะ แค่ใส่เสื้อกันฝนนี่เหงื่อแตกแบบว่าจะตายคาเสื้อกันฝนนะคะ ผลสุดท้ายก็คือว่า ถึงวันที่ตัวเองต้องมาฉายแสงเส้นไม่มีเหลือ โดนดุอีกค่ะ น้องๆเขาก็แอบตีเส้นให้นะคะ เอ่อ ที่อยู่ศูนย์ตีเส้น ยายพรก็มีน้ำใจซื้อทุเรียนไปเบื่อเขาหน่อยนึงอะค่ะ เพราะว่าเราเหมือนตัวปัญหาคือหนึ่ง เราก็ต้องทำมาหากิน เวลากลับบ้านมาก็อยู่นิ่งไม่ได้ก็ไปขายของ เหงื่อไหลคายย้อย เอ่อ แล้วช่วงฉายแสง สิบหก แสงนี้ห้ามอาบน้ำนะคะ ลืมบอกไป เขาไม่ให้อาบน้ำ ห้ามโดนน้ำนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกับแผลที่เรารังสีมา มันอาจจะผุพอง เป็นหนอง แล้วมันก็จะปวดแสบปวดร้อน คนที่เขาเกิดอาการนี้เขาทรมานจริงๆค่ะ แต่ยายพรโชคดีที่ว่าไม่เป็นนะคะ แล้วใน สิบหก แสงเนี่ย ใน สิบหก แสงนี่เรารักษาเสร็จใช่ไหม เราก็กลับมาบ้านก็อย่าเพิ่งอาบน้ำนะคะ อีก สิบห้า วันของยายพร แล้วก็ผลก็คือบางคนเนี่ย พอ พอฉายแสงมาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเริ่มตกสะเก็ดนะคะ เหมือนงูลอกคราบ แต่ยายพรก็ถือว่าโชคดีอีก ยายพรไม่เป็น แต่เพื่อนๆเป็น รักลงรักแร้เนี่ย มันเน่าเป็นแผลผุพองหมดเลย แต่ยายพรก็ถือว่าโชคดีที่ไม่เป็น คลิปนี้ก็คงจะจบที่ อี พี เจ็ด นี่นะคะ กับการฉายแสง ที่ศูนย์มะเร็งก็คร่าวๆแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็นคลิป ต้มน้ำปลาร้าที่ใส่ใบหนันเว่ยใส่ใบประช้างเอาไว้ เพราะว่าตัวเองอดไม่ได้ตัวเองกินก็เลยพลิกแพลงเอาค่ะ แล้ว อี พี หน้าไปดูกัน เอ่อ ต้มน้ำปลาร้า ที่พลิกแพลงมานะคะ แล้วก็จะต่อไปพอก็จะทำคลิปแนะนำ กับอาหารที่มี ประโยชน์ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ